สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพบช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับ เอาละครับมื้อนี้จัด เมนูให้พี่น้อง เอฟ ซี สายเนื้ออีกเนาะครับเนาะเนื้องามๆนะครับ เอ่อเป็นเนื้อส่วนขานะครับเขาเรียกเนื้อขาอย่างเหรอ
เนื้อขาลัง
เนื้อขาล่างเนาะพี่น้องเนาะมึงเนื้องามๆเลยครับเนี่ยสดครับพี่น้องเอ้ย เป็นขารอบบ่ายนะครับตัวนี้เขากินยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ มื้อนี้มากับเอ่อซูเปอร์เก๋งนะครับมื้อนี้ซูเปอร์เก๋ง
หลังเลิกการเลิกงาน
เก๋งเอฟ สิบหกนะครับ เลิกการเลิกงานกันมาพอกันอีกรอบนึงครับพี่น้อง เป็นมีก็สิมีตับนะครับมีสามสิบกีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีเนื้อนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้เจียวนะครับเป็นเจียวเพียอ่อนนะพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวหั่นเนื้อก่อนพี่น้องมื้อนี้ เพียอ่อนนะครับเนาะเพียอ่อนใส่เจียวนะอู้พี่น้องเอ้ย ทีเด็ดเลย สุดใสเลย
ไปเลย
เชียบเชียบเชียบพี่น้องเชียบ โอ้ โอ้ขาขนาดเลยเนี่ยสูตรเจียวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพบช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้พอดีมาเยี่ยมซูเปอร์เก๋งเนาะครับเนาะเพิ่นมีแนวมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เป็นอาหารสิงตัวพี่น้องเป็น เนื้อยังก่อน
เนื้อเนื้อเนื้อขาลังเนื้อขาลังเออไม่ไหม้ไม่ไหม้งามๆ
เนื้อขาล่างเนาะครับเนื้อขาล่างกับตับตับหวานนะครับเนื้องามพี่น้องเอ้ยตับกับตัวนี้ใหญ่พี่น้อง เอาผักแก้มมีบักตูมซาอูนะครับมีบักแตงมีถั่วพูนะครับเนาะกับมีต้นหอมบักซี่ใช่ล่ะสวมเขาใช่ล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโสมโสมจังหน่อยก่อนเอาไปใส่เข้าไป
นี่สวมเขาป่ะ เปิดเปิดเปิดต้อมรับรถมาหน่อยนี่ไหมเปิดได้ป่ะเนี่ย
นี่ใส่นี่ก่อนใส่โสมก่อนนี่ได้ได้ได้โสมมาได้โสม
แม่นวะ อืม
อื้อ
เอาก็แล้วครับพี่น้อง
ใส่เข้าไป
<laughs> สำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลายนะครับเนาะเอา น้ำไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวท้องร่วง
โอเค
เอาไหมโยม
เป็นจั่งใดโสมเพิ่นเพิ่นดองไว้ เนาะ
ขอขอทายอยู่
รสชาติได้อยู่เดะเนาะ
อืม
อื้อ
นี่ไหน ใส่ขมได้เนี่ย
ได้อยู่ อ่าบีอันนี้อันนี้ได้บีพกบ่นี่
ดึกไปแล้วเนาะ อันนี้บอมตัวนี้เป็นดีพวกคุณแบงค์ให้มาแต่ตัวนี้เป็นเจียวโอ้เจียวคุณดีแต่
อืม เบิ่งครับพี่น้องแก้ว
เจียวเพียเนาะ
วันนี้ใส่บีเหนียวตุ้ยๆครับเพียเพิ่นอ่อนดีอีหลี
เอา ขมเข้าไปพี่น้องเลยอื้อ
ไว้ใจได้ครับ
พ่อไป <laughs> เอา
เอาละเอาละ
อย่ามังยองเลยดิ
ใส่หลายมันก็ขมซ้ำขมล่ะ
<laughs> อืม มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้อู้ย
ฝาก เบิ่งเพิ่นเพิ่นให้ดีๆเลยเดะครับ
อืมขอบคุณนะครับเขียงเนื้อเอ่อบ้านขอนแก่นนะครับ ของคุณแม่กวางคุณพ่อกำนันนะพี่น้องโอ้เอาเดี๋ยวฝูงไปตามมาละ
เอา มากันเลยมาไปก่อน
มาแซ่บๆกันนะครับบัดนี้ นี่เอานี่ก่อนนี่
คำแรก
<laughs> ผมเห็นเขามัดเส้นนี่ไหมพี่น้อง <laughs> ซาซิมิวะ
อิหยังก่อเขาเอิ้นว่าหยังก่อ ซูชิ
เออซูชิ
ซูชิก็ว่าได้เถาะ
อืมโอ้เจียวเนี่ยตุยๆเลยมาครับแซ่บๆกันนะพี่น้องนะ อืม
นี่ครับ
เนื้อหวานครับ
อืม
แซ่บเนาะ มันหวานมันสดเนาะ โอ้ขอหยุ่มเลยพี่น้อง เห็นยังไงกันน้ำลายแตกแล้ว
อืม
อืม
ตับคือเหลี่ยมมงๆดีเนี่ย
อืม
บรรยากาศกำลังดีครับ เลิกงานยามแลง
ไปเลือดเนี่ย
พากันหาแนวอยู่แนวกิน
อืม
วันเสาร์น้อยครับมื้อนี้วันเสาร์น้อย
อืม ใส่ดอกผักชีนำ อืมแจ่วเหนียวดีเฮา
รับประกันครับ สดใหม่เนื้อร้านนี้
อืม อืม
คันว่ามาแต่ช่องจ่าชาตินี่เขาเขาเพิ่นเพิ่นคุณแม่เพิ่นมีราคาพิเศษบ่เกาะ
โอ้เพิ่นแถมให้อย่างหลายเด้
แม่นเนาะ
แม่น
ไปยามใดก็แถมแหละคือว่า
อืม
บ่ว่าขาจรขาประจำครับแวะไปเบิ่งครับ อืม
มาลาเกียบ่ อืม อืม
เป็นจั่งใดแก้ว
แซ่บครับเหนียวตุ้ยเลย
เนาะ มัน สมกับอั่นเพี้ยสดสดอยู่
เพียอ่อนเนาะ อืม
อืมสามสิบกีบ ถั่วพูครับถั่วพูครับ
อันนี้สวนซื้อบ่ให้ไหนหรือว่าสวนเจ้าของตัวเอง
ตลาด นี่ล่ะปลูกอยู่ทางหลังนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด
อืมน้องเอ้ยโอ้ มันตาย อืมเดี๋ยว เนื้อสดนี่มันหวานดีเนาะ
ครับ
อืม เอาเกลืออยู่บ่ อืมอืม เฮ้ยตับทั้งปีแล้ว แนวเสียงมันเสียงทั้งปีเลย
แซ่บอีหลีเดะตับนี่ คันใหม่ใหม่นี่
อืม
อืม
กินอะไรก็แซ่บแล้วเนาะมาเด้อพี่ๆเด้อเอิ้นเอิ้นผู้ใดนะพี่ๆผู้ใดเนาะ
เอฟ ซี บ่
อืมเพิ่นมาให้
ลูกกัน พี่แดงไหมพี่แดงพี่แดง
อืม ลูกผู้หมวดแดงบ่
อืม
เพิ่นมาหัน
ลูกชายเพิ่นเป็น ซี เอฟ
อืม
เค เอฟ ซี
ลูกชายหมวดแดงเนาะ พี่ๆว่าอัน อันคันคันคันยามไปกินให้ตัวข้างซื้อพี่นำเด้อพ่นน่ะ มาเด้อพี่ๆเด้อมาเด้อครับ ผู้ใดอยากให้ข้างซื้อให้คิดว่าไปกับคอมเมนต์มาเลยพี่น้องแล้ว
<laughs>
เตือนนั่นที่เวียดนะ
โอ้ ฝากผู้ทางเพิ่นออกรถใหม่เด้อ
งานอยู่
นี่แหละครับของเพิ่นมัก
นอกกับก็เสียตัวมันเนี่ย
แล้วธรรมดา เนี่ย
อืม
นี่ครับพี่น้องเขาเอิ้นอิหยังตูมซาอุดอก
ตูมเท่าวัวอืม
เรียกว่าอิหยังดอก
บอดสันเด้อ
ตูมแขกตูมแขกลางหม้องก็เอิ้นตูมแขก
ว่า
แต่
เอิ้นบ่คือกันเด้เนาะ
แต่ผมเอิ้นติดปากว่าแต่ตูมซาอุซาอุแหละ เข้ากันครับกับเนื้อนี่บอกเลยแต่มันก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า แต่สำหรับผมนี่ผมว่าถือกันเลยล่ะนี่บักซาอุนี่
บ่เกี่ยวไหมเหนียวดีข้างนอก
แม่น
อืม โอ้คักขนาดเลยบ่ผิดหวังครับ เจ้มันสดคักเจ้เฮว่างเนี่ยเนาะ คนสดก็นี่ว่างเลยบ่
สดก็นี่ก็บีบบักนาวหาดหลังแหล้ว บีบบักนาวหาดหลังกินข้าโค้งพุ่นแล้ว
อืม
ให้เขาตอมใส่ส่วนให้จังไดก่อน
เจละอันเออนั่นน่ะชุดนั่นน่ะชุดนั่นน่ะเออ
โอ้ยนี่นะมานี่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  บ้าวฝ้าวบ่
บ่ฟ้าว
รู้จักบ่บอลหน่อยบ้านมะกอก
อืม
นี่ครับ
โอ้ผักปลอดสาร
ผู้เฒ่าวางได้ก็ลมปูดเนาะยอง
อืม อืม คักขนาดเลย
นี่ครับ
เอาน้ำมันเนี่ยเอาตามบ่
อืม อืม
อืม อืม คำสอง เนื้อสดนี่มันมันสิบ่มีกลิ่นบ่มีหยังเนาะ
น้ำ
อืม
ทำได้กินก็คือ กินข้าวเนื้อที่มันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว
อืมแม่นๆ
ถ้ากินเนื้อบ่ได้กินสาบเนื้อสาบงัวสาบควายนี่มันก็
อืม
บ่แม่นแล้ว
บ่แม่นเนาะ
อืม
อืม วงเวียนต่ำพี่น้องเอ้ย กินตับตอนโหดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่แหละเนาะ
เอาตอนใหญ่นั่นเลยบ่ได้บ่
โอ้ก็สิโหดโพดอันนี้ก็ได้ คือว่าแหละเนาะอยู่บ้านอยากกินหยังก็ได้กินคันว่าอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเขาว่ามันเป็นงัวอิหยังเนาะ
งัวเลี้ยงงัวหัวเลี้ยงหัวอาหารเนาะ
งัวเลี้ยงงัว งัวขุนงัวเลี้ยงงัวหัวอาหารสิมากินเพลี้ยกินหยังสดๆจั่งซี้มันก็มันก็บ่คือเนาะครับ
แม่น
ลอง
งัวบ่ได้ออกกำลังกาย เนื้อมันแล้ว งัวบ้านเราเขาปล่อยเลี้ยงเนาะ
แม่น
เขาปล่อย
พอกินหญ้ากินเฟียง
อันนี้บ้านไหนก่อนเนี่ย
ไหน
นี่มา หม้องเขานั่งนี่เหรอ
บ้านเปื่อยครับบ้านเปื่อย
บ้านเปื่อยอำเภอเมืองบ่
แม่นอำเภอเมือง
จังหวัดร้อยเอ็ด อืม
กายไปกายมาก็มา ผู้รู้จักก็แวะมาเล่นได้ครับ ถือเหล้ามานำ บ่ซั้นเว้ากันบ่ค่อยรู้เรื่องดอก อืม
อืม
มาตรฐานอีหลีว่ะ
แซ่บ กูคำสองเลยเนี่ย ผักกระกรอบครับวะ ตับ ปุ่มเลยนะ ตับงูหน่อยว่านี่คือหวานเนี่ย
โอ้มื้อนั้นมื้อนั้นได้หัวหน่อยเด้อ
อืม
เฮาไปซื้อนี่เขาเขาเจ้ากำลังเอาขาขึ้นแขนพอดี
เดือดหน่อยเลยเนาะ
นั่น เต้นปันโคโยตี้พุ่นล่ะ
<coughs> ว่าจะไปเอาข้าวเกียงยังมืออยู่
เนาะเยี่ยมไปยามเพิ่น
เนาะ
เพิ่นมีร้านทางข้างเด้
ว่า
ผู้ใดก็ลูกสาวของลูกชายก็เพิ่นขาย
อืม
คันไผบ่สะดวกไปซื้อไปเฮ็ดกินอยู่บ้านหรือจั่งใดก็ผ่านไปผ่านมาเพิ่นมีร้านเพิ่นมีร้านที่ว่าเฮ็ดสำเร็จ
อ๋ออันอันที่เพิ่นไม่ได้ลาบน้ำเนาะ
นั่งทางข้าง แม่น
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลาบน้ำเนาะเฮ็ดลาบเฮ็ดต้ม
มีครบเครื่องครบครันครับบ่ว่าสิเป็นต้มลาบก้อยอิหยังแวะไปเบิ่งได้ครับเขียงเนื้อบ้านขอนแก่น ทางออกใบพัด ไปออกไปทางใบพัดร้อยเอ็ดวาปี
ซอยตับตอนโหดเนี่ยนะจากตอนนี้นะ
เอา อย่างหยัง
คนละคำสองคำเนี่ยนะเอา
มันบ่ได้รสชาติเนาะ
เอาตอน ตอนโหดเนี่ยเออมันต้องลูกเต๋าไหมเนาะ ยำไปมันแตกภาคเลยมั้ย
โอ้ เอาซุปเปอร์สแต็กลุย
โอ้ โหนะโอ้ โอ้อันนั้นอันอันอันนั้นมันของเพื่อน
อันนั้นก็โหดโพด
เออ
เอามานี่ผู้ละคำ
เอาคนละคำนะครับ เอา นี่พี่น้องอู้ จีว่างเลยหรอเอา
ชน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาบอกนัวหัวมวนไปเลยพี่น้องนะ อืมเอา อืม
หืมจื้อแบบนี้
รู้เรื่อง อืม เอาสวมไม่ในเบียง
แก่นบ่
แย่ ก็สวมในเบียง อือโอ้กินเนื้อเสียพี่น้องเนี่ยเสียแห้ง นี่หมูกินเนาะครับปกติเพิ่นที่เป็นบังเลยเดี๋ยวเพิ่น <laughs> มูนี่บังบังบังมากบ่
ช่วง ช่วงนี้มันมีอันบักอิหยังก่ออันบักสายพันธุ์ใหม่ไหม
โอ้
เขาเข้าประเทศบ่ได้เข้าประเทศบ่ได้
เขาเขาไว้เขาเนาะ
แม่น
เอาขออนุญาตได้พี่น้องนะ อืม โอ้ ได้การได้การพี่น้องเอ้ย กินไป
กินชิ้นกินตอนแล้วก็
คุยไปแล้วนะพี่น้องเนาะ
นี่นะครับ แก้ปวดแข้งปวดขาโสม
อืม อืม
โสม วัดโบกเชีย
<laughs> อืม
มึงกันฮะ มันห่อกันเป็นไหน
อืม นี่เลย จวดจาดว่ามัน
สุดท้ายท้ายสุดแฟนสวยเขาว่า
อืม เดี๋ยวขอยีคำเลยเด้อ
เอา
ในเรื่องนะอู้ยมันเนื้อพี่น้องเอ้ยมันงามมีดีพี่น้อง คันเอาไว้แนวอื่นมันสิบ่เสียบได้บ่เนี่ย
บ่มีปาดเศษปาดยับปาดย่อยให้ครับ
บ่
ปาดเป็นก้อนให้เลยครับรับรองรับประกัน
เนื้องามแฮงเอาพุ่นละตอนเนี่ย ยำแหลกบ่เนี่ยจังซี่
โอ้ยเว้าไปเนาะ
แหลกบ่ ไม่ก็สิบ่บ่แหลกอยู่บ่โอ้ยเพื่อเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ บ่แหลกก็ต้องแหลกเลยครับพี่น้องเอ้า พุ่นน่ะ
บึกเข้าไป
เสียให้มาจังได๋พี่น้องแปดคูณแปดบ่เนี่ย
<laughs>
โอ้เจียวก็เสียพี่น้อง
คันแม่นลูกเต๋าก็ซนเอ่อสั่นตำฝาพุ่นนี่ <laughs> แปดหุ่น
แม่น แปดหุ่นเดียวนะ
<laughs>
เอาหนึ่งสองสามเอา อืม อืม เอาหวานเย็นมาเนี่ย หวานเย็น อืม อืมเดี๋ยวตอนนึงเดี๋ยว
แหม เลือดมาใส่เต็มมือหักหลัก
อืม โอ้ลืมหอมพี่น้องเอ้ย ลืมกินหอม
ของดีเอาเสียงไว้เนาะ
ของเดียวเสียงไว้บ่ได้ขึ้นเลย เอาเอาไปเฮา
อืม
ครับกะสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้เมนูมานำเสนอนะครับมาฝากพี่ตาน้องนะครับเป็นเมนู ซอยจุเห็นเนื้องามก็เลยคิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี สายเนื้อพี่น้องครับเนาะ กับมื้อนี้ก็มาครับเอ่อเก๋ง เอ็ม สิบหก เนาะเก๋ง เอ็มสิบหกคือเก่าคนเก่าแต่อาบังเขาประเทศประเทศไหนนะครับช่วงนี้เนาะเอา
คือเก่าครับ
สำหรับมื้อนี้การกระทำใดว่าจะได้ที่บ่สุภาพกับผมกับซูเปอร์เจ๋งก็สิขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้มักก็ไลถือใจก็แชร์พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งลา ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ผมกับซูเปอร์เจ๋งมีหยังสิฝากพี่น้องบ่
ครับ ก็ฝากตะเคียงเนื้อเพิ่นแล้วครับเออ
เออฝากเขียงเนื้อนะครับเขียงเนื้อนะครับเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะถิ่มไว้ตรงนี้นะพี่น้องนี่นี่นะครับเดี๋ยวผมถิ่มมาให้นะครับ เอ่อโทรไปติดต่อเพิ่นนะครับเป็นการเป็นงานนะครับโทรไปสั่งเพิ่นก่อนล่วงหน้าก็ได้พี่น้องนะโอลินรั่วพี่น้องเอ้ยเอาผมกับซูเปอร์เจ๋งสิจากลาพี่น้องไปที่นะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ